เฮ้ยหนาวมือ โอ้โหชันจัดยังไงดีพี่ยังไงดี ไป เอาล่ะทุกคน ว้าว เอานั่น เดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Mookki Diary Channel วันนี้ก็มาเจอกับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้มุกก็จะไปสกีนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นหน้าหนาวแล้วนะ ทุกคนก็จะเห็นว่าข้างนอก มีหิมะแล้วจ้า มันก็เหมือนจะสวยนะทุกคน แต่จริงๆแล้วมันก็ใช้ชีวิตลำบากนิดนึง วันที่หิมะตกเนี่ย ขับรถไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อยู่กับใครบ้างค่ะ คนไอซ์คนน่ารักคนเดิม ขับรถอีกแล้ว <laughs> แล้วก็พี่เบล ทุกคนคะ ตอนนี้มุกก็ใกล้ที่จะถึงแล้วนะคะ นี่ดูข้างนอก มีหิมะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกระเป๋ากันนิดนึง กระเป๋าที่มุกจะเอาไปใช้ไปสกีเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ โอ้โห ตอนนี้เวียนหัวมากทุกคน เพราะขับรถขึ้นภูเขาค่ะ แล้วเราก็ยังจะลงจะล็อกนะอ่ะ นี่ถุงมือสกี และอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรผ้าพันคอ แต่ว่ามันก็ไม่เชิงนะ อันนี้ไว้ protect neck นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามัน-5 -6 องศานะมุกก็อาจจะต้องใส่แบบว่า เสื้อหลายชั้นหน่อยนะมุกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ามันหนาวมากนะมุกก็จะใส่เสื้ออีก2ชั้นนะคะ ข้างในนี้มุกมี Heattech ด้วยนะ นี่มุกจะไปสกีที่รีสอร์ทที่มุกเคยไปมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วตอนนั้นนะมุกจำไม่ได้ไง ว่ามันใหญ่ขนาดไหน มันมีกี่ trail อะไรเงี้ย วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนไป เอาละค่ะทุกคนถึงแล้ว Blue Mountain Pennsylvania <laughs> อย่าลืมนะคะทุกคนทุกอย่างต้องกันน้ำนะหิมะข้างหลังเห็นไหมโอเค เรามาถึงละ จากนิวเจอร์ซีย์มาที่ Blue Mountain Pennsylvania เนี่ย เป็นเวลา1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ส่วนอุปกรณ์สกีนะคะ เราจะต้องไปเช่าจากข้างในเนาะไปเดี๋ยวไปพร้อมกันนี่ก็มี แว่นตาด้วยนะคะ ด้วย อย่างไปนี่เลยนะคะ เป็นการแต่งตัวของมุกแล้วนี่ก็ หมวกกันน็อกแว่นตาสกี ไม่ได้ใช้นะแว่นตาสกี <laughs> เอามาเป็นพ็อปเฉยๆแล้วก็กางเกงกันน้ำก็ยืมเพื่อนมาแต่ว่ามีอันนี้ที่เป็นของตัวเองอันนึงอย่างเดียว ทุกอย่างยืมเพื่อนมาหมดเลย เพราะว่าอุปกรณ์สกีอ่ะมันแพงนะทุกคนแต่ว่าต่อไปต้องซื้อแล้ว โอเคไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
Bye.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้มุกก็มาถึงตรง ski rental แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาสกีก่อนเนาะไปนี่มันก็จะมีรองเท้าอย่างนี้
มีพนักงานรับรองเท้าหนึ่งคนถ้วน
มันดูอายุอายะเนาะรองเท้าอ่ะ แล้วก็ใส่มือเฮ้ยกูไม่ชินกับการที่ต้องใส่เองอ่ะเคยแต่มีคนใส่ให้ ไม่ใช่ผู้ชายนะคะ อีดอกพนักงาน <laughs> อ่ะนี่แหละ
ควรใส่ซาวแบบ
นี่นะคะพอชุดเต็มยศก็จะเป็นประมาณนี้ให้มึง นี่ ใส่ถุงมือเข้าไป
ร้อนอ่ะ
ตอนนี้ร้อนแต่ข้างนอกหนาว
โอ้ร้อนมาก หิวน้ำด้วย
เอ้ยหิวน้ำกันน้ำไหม เอาละค่ะทุกคน นี่ ไอซ์เขาจะเล่น snowboarding นะคะ ก็คือเป็นบอร์ดเดียวอย่างนี้อ่ะ
โอเค ส่วนเจ้าของร็อกนะคะ เขาก็จะเล่นสกี ซึ่งมีไม้ pole แบบนั้น แล้วก็สกีอย่างละข้าง ข้างซ้ายข้างขวาอย่างละหนึ่ง
มายุมายีมากเลย4 ชิ้น
โอเค
ไป
ไปดูกัน
เอาล่ะทุกคน เราแรกเริ่มจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ bunny hill baby hill ก็คือแบบ เป็นเนินเขาแบบ baby อย่างนี้นะคะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยอะไร
เมื่อยขา
ยังไม่ได้เล่นเลย
มึงอะยังไม่ได้เล่นเลยแต่กูเมื่อยแล้วว่ากูไม่เข้าไปอะมันเมื่อยอะ
มึง ทุกคนคะนี่ก็คือการนั่งลิฟต์เห็นไหม คือเดี๋ยวเราจะต้องนั่งอีลิฟต์เนี่ยนะคะ ขึ้นไปบนเขาสูงๆ แล้วก็สกีลงมานะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลิฟต์มันเป็นยังไงนะทุกคนดูวิวข้างหลังดีต้นไม้คือสวยมาก โอ้ยอันนี้ก็แวะถ่ายรูปกันนะคะ ก็เดินยากนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวจะดูให้ดู
แค่ใส่อ่ะก็เมื่อยแล้วยังไม่ได้เล่นเลย
ใช่ มันใส่ยากอยู่ทุกคนแล้วมันก็รัดขานะคะแรกๆถ้าล้มเนี่ย ก็คือเจ็บเลยอะนะ โอเคปะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นผู้ชายข้างหลังหล่อจุง ตอนนี้สภาพก็เริ่มเละแล้วแต่อายไลเนอร์ยังอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเล่นอีกทีนึงนะ กินก่อนนะทุกคน แล้วก็ตั้ง
Skiing หรือ Snowboarding เนี่ยเป็นกิจกรรมที่นิยมทำกันมากๆเลยนะคะในช่วงหน้าหนาว เป็นกิจกรรมผาดโผนอันตรายนิดหน่อยนะ แต่ว่าสนุกนะคะ แล้วก็มันมากๆเลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดพักเห็นไหมสกีสโนว์บอร์ดต่างๆนะ ตอนนี้มุกจะไปเล่นรอบสองแล้วนะทุกคน ตั้งแต่มาถึงถ่ายรูปอย่างเดียวเลยอีผู้หญิง ได้เล่นรอบเดียวทุกวันค่ะ ไป ยาย ทางนี้ลูก สวยมากพระอาทิตย์ตกดิน โหชันจัด ยังไงดีพี่ยังไงดี ชันจัด ได้ แต่ขอเก็บโทรศัพท์ก่อนได้ปะ ชันจัด เราจะเก็บโทรศัพท์ก่อนนะ รอเบลก่อน หลังจากเราลงมาถึงตีนเขาแล้ว เราก็จะต้องนั่งลิฟต์นะคะ หรือว่ากระเช้าเนี่ยกลับขึ้นไปนู่นเนี่ย พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว สนุกไหม
สนุกมาก มาก
ตอนนี้เนี่ยแบบหนาวมากแล้วนะ เออหนาวหนาวโคตรๆอ่ะ ไปต่อทุกคนเล่นได้8 ชั่วโมงก็เอาให้คุ้มไปเลย
เล่นยังไม่ถึงชั่วโมงเลยที่เหลือ
ตอนนี้ก็สกีมาได้จนพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ไอซ์กับเบลอยู่ข้างหลังนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมุกจะเก็บโทรศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่มุกถึงนะ เฮ้ย หนาวมือ คือเวลาเราถ่ายวิดีโออะถุงมืออย่างเงี้ย ไม่สามารถจะกดตัวเลขได้แล้วไหนขอดูหน่อย เออโอเค พร้อมยัง เฮ้ยข้างหลังคือสวยงาม แต่ข้างนี้ก็สวยงามกว่าเพราะพระอาทิตย์ตก มุ้งอยู่ตรงนี้ ให้กูไปอยู่ขวาสุด
โอเคพร้อมแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น
เพราะมึงอยู่ทางซ้ายกู เพราะกู จะอยู่ตรงนี้
เหนื่อยอีกแล้วกู
Oh, sure. <laughs>
Have a good run.
You too.
ไป อ้าว ไปแล้วหนึ่ง เออ น่าจะได้อันนี้ไนซ์อันนี้เร็ว ไม่มีใครแล้วไงข้างหลัง ไม่ <laughs> เป็นไรรอดแล้ว ไปนู่นแล้ว ว้าวโคตรเร็วอ่ะ โอ๊ย ว้าว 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 วันนี้มีเพื่อนนั่งด้วยแล้ว ไปเราจะนั่งไปข้างบนนะคะ ข้างล่างนี่สูงมากนะ ตก
ไม่ถึงค่ะอาจารย์สวย
โนพระจันทร์ขึ้นแล้ว ไป
กำลังเล่นกันอยู่ค่ะ
ไปไปไป ปัญหาใหม่
แม่งเครื่องพ่น snow พ่นใส่ตาเจ็บไหม
คือเครื่องพ่นหิมะปลอม โอ้โห ต้องใส่แว่นตาละ คือหิมะเข้าปากนะทุกคนไม่อยากหา
มีความรู้สึก ปากเลย มีความรู้สึกปากใหญ่ขึ้นอ่ะมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
ปากชา
แบบ ฉีดฟิลเลอร์มา
เฮ้ย เอ้า เฮ้ย
ถ่ายวิดีโอทีไรกู
มึงชอบล้มโชว์คุณผู้ชมเอ้า รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เรียกได้ว่าสกีกันตั้งแต่ เที่ยง จนตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ โคตรหนาวบอกเลยตอนเนี้ย
สกีไม่แผ่ว
เกือบ-10แล้วตอนเนี้ยหนาวมากหนาวจนปากชาแล้วอะไป So baby come with me เอานั่น เดี๋ยว กูเลยจะล้มไปด้วย อะไรอ่ะ ปิดคลิปก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะล้มไปมากกว่านี้อ่ะ บ๊ายบาย สกีจนจมูกแดง คือจมูกเราแดงขนาดนี้เลยเหรอ mission วันนี้นะคะ complete เย้สกีเสร็จแล้วสกีแบบโอ้ยคุ้มมาก ถ้าใครชอบกีฬาแนวนี้นะคะ บอกเลยว่าอย่าพลาดนะแบบโคตรมันอะเป็นกิจกรรมของวัยรุ่นเมกันหน้าหนาวนะคะ โอเค เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย